ฝูงเป็ดและไก่หลายร้อยตัว ถูกเลี้ยงท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ บนพื้นที่บ้านสวนภูระวีฟาร์มไข่อารมณ์ดี ตำบลหนองทุ่ม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โดยเจ้าของฟาร์มใช้วิธีเลี้ยงสัตว์ตามวิถีธรรมชาติ เพราะเชื่อว่าสัตว์เหล่านี้จะทำหน้าที่ออกมาได้สมบูรณ์แบบ และมีการคัดเลือกอาหารสัตว์ที่ปราศจากสารพิษ รวมถึงขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์ที่ให้อาหารวันละสองมื้อ มีการเปิดเพลงให้ฟัง และปล่อยให้เล่นน้ำตามธรรมชาติ
ไข่ไก่สีขาวนวลใบนี้นะคะเป็นผลผลิตที่ได้จากเจ้าไก่ภายในฟาร์มบ้านสวนภูระวีจังหวัดมหาสารคามค่ะซึ่งเจ้าของฟาร์มจะคัดสรรอาหารที่ปราศจากสารเคมีรวมถึงวิธีการเลี้ยงที่เป็นธรรมชาติเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สดสะอาดและปลอดสารพิษค่ะ
นางสาวการระวีบัวบุญ เจ้าของฟาร์มไข่อารมณ์ดีเล่าว่า เดิมประกอบอาชีพเป็นพยาบาล แต่เนื่องจากมารดาป่วยหนัก จึงต้องลาออกจากงานมาอยู่บ้าน จากนั้นจึงคิดริเริ่มทำการเกษตรผสมผสาน และได้รับการคัดเลือกให้เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งภายในฟาร์มจะมีการแบ่งพื้นที่ปลูกพืชผัก เลี้ยงปลา เป็ด ไก่ วัว หมู แต่ที่เน้นคือการเลี้ยงเป็ดและไก่ โดยจัดสภาพแวดล้อมให้อยู่อย่างธรรมชาติมากที่สุด
จริงๆแล้วที่มาของฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีเนี่ยคือคำว่าอารมณ์ดีเนี่ยไม่ไม่ใช่เฉพาะเอ่อเราเปิดเพลงให้ฟังนะคะคือหลายคนจะคิดว่าเราเปิดเพลงให้ฟังเพื่อให้ไก่อารมณ์ดีเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะคือที่มาของไก่อารมณ์ดีเนี่ย มันมาจากตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์เรื่องของอาหารเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการผสมอาหารเองนะคะก็คือใช้วัตถุดิบที่มีในธรรมชาติแล้วก็รับส่วนหนึ่งก็รับซื้อมาจากชาวบ้านส่งเสริมให้มีการปลูกในหมู่บ้านในชุมชนนะคะแล้วก็รับรับซื้อมาทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพในในในชุมชนด้วยค่ะ
นอกจากนี้เจ้าของฟาร์มยังส่งเสริมให้ชาวบ้านภายในชุมชน ปลูกพืชอาหารสัตว์เช่นข้าวโพด ทานตะวัน เป็นอาชีพเสริมหลังการทำนา เพื่อนำมาเป็นอาหารสัตว์ปลอดสารพิษ โดยรับซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาด เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ก็เป็นผลดีกับไทบ้านครับคือสร้างสร้างรายได้ สร้างรายได้กับกับชุมชน เป็ดกับไก่อยู่นี่ก็กิน อาหารแบบธรรมชาติไหมครับ เป็นการกิน
ก็จากที่เราปลูกเลย
ครับมัน
เอามาขาย
ครับมันเป็นการเชื่อมโยง คือ อยู่ธรรมชาติกินแบบธรรมชาติเป็ดไก่ก็เป็นอารมณ์ดี เหมือนมันไข่ออกมาไหมครับช่วง
นายสัตวแพทย์ปฏิวัติคุณดิลกพจน์ ปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามกล่าวว่า รูปแบบการเลี้ยงสัตว์ของฟาร์มแห่งนี้ คือสัตว์ได้สัมผัสดิน แสงแดด และเดินคุ้ยเขี่ยหากินเองโดยไม่แออัด รวมถึงใช้พันธุ์สัตว์ที่ผ่านการคัดเลือกวิจัยสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมท้องถิ่น โดยกรมปศุสัตว์
เขาเลี้ยงแบบวิถีธรรมชาติไม่เหมือนกับพันธุ์ที่อยู่ตามธุรกิจใหญ่ๆ ใช้พันธุ์จากกรมปศุสัตว์ซึ่งมีความทนทานแข็งแรงกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ ประกอบกับการเลี้ยงแบบวิถีธรรมชาติเนี่ยทำให้เขามีภูมิต้านทานโดยธรรมชาติเขาจะแข็งแรงกว่าปกตินะครับก็ให้ผลผลิตที่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ ผลผลิตเขาได้มากต้นทุนเขาต่ำ
ฟาร์มไข่อารมณ์ดียังเตรียมแผนขยายเครือข่ายผู้ผลิต ให้เกิดการสร้างงานภายในชุมชน จึงถือเป็นต้นแบบของเกษตรกรไทยที่นำความรู้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยอาศัยวิถีธรรมชาติที่เอื้อระหว่างการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์ เพื่อสร้างคุณค่าตลอดจนสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัย ประเสริฐสุภการถ่ายภาพ ชนรดีสุนทรโชติช่วง ทีมข่าว สุขชาวบ้าน รายงาน